สวัสดีตอนเช้าๆ จ้าพี่น้อง มื้อนี้ป้าแอมสิพามาเฮ็ดกับข้าวอีกเช่นเคยนะคะ กับข้าวอาหารอีสานแซ่บๆ ของป้าแอม มาดูกันว่าวันนี้ป้าแอมจะทำอะไรนะคะ แต่ก่อนอื่นป้าแอมจะพาเก็บผักก่อนเนาะจ้ะเนาะ ผักหวานป่านะคะ อันนี้เป็นผักหวานป่า ผักหวานป่าชนิดนี้กะเป็นอีกแบบหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นอีกแบบหนึ่ง ต้นเดิมนี่แหละค่ะ ป้าแอมเก็บ ป้าแอมปลูกต้นเดียวก็พอแล้วเนาะค่ะเนาะ ถ้ามันเกิดนี่ก็กินบ่เบิดแล้วในเฮือนป้าแอมนี่ มันจะมีรสชาติหวานมากนะคะ หวานอร่อยมาก ก็มาเก็บกันเลยนะคะพี่น้อง แอมจะไปลวก เขาว่าของกินคนทุกข์คือน้ำไหลนอง ของกินคนมีคือน้ำของไหลหยู มันเป็นจั่งใดคะพี่น้องว่า <laughs> อันนี้ก็เพิ่นพาว่าเนาะจ้ะเนาะ ของกินคนทุกข์คือน้ำไหลนอง ของกินคนมีคือน้ำของไหลหยู เพิ่นว่า มันสิเป็นจั่งใดเนาะ ป้าแอมกะงงอยู่ <laughs> เสียงหลานข้างบ้านก็แจ๋วๆ อยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นคุยกัน เพิ่นคุยพ่อแม่เพิ่น เสียงเจี้ยวแจ้วอยู่ ปลูกผักหวานป่าก็ได้กินผักตำลึงนำพี่น้องพู้นนะ ผักตำลึงมันขึ้นเองเนาะจ้ะเนาะ มันขึ้นเองมัน เราก็ได้กินด้วย พอละพี่น้อง เอาจักหน่อยกำ จักกำหนึ่งก็พอเนาะ ไปใส่กับผักอันอื่นเนาะ ป้าแอมมีหลายผักนะคะมื้อนี้ เดี๋ยวป้าแอมเก็บมะม่วงก่อน ป้าแอมจะเอาไปทำอาหารเหมือนกันนะคะ นี่ไปดูกันว่าป้าแอมจะเอาไปทำอะไรนะคะ เราก็เอาเกลือแช่ เอาเกลือลงไปเนาะค่ะเนาะ เฮาสิล้าง เราจะล้างผักกระดอกกระเจียวกันนะคะพี่น้อง แช่ไว้สักคราวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แช่ไว้ แช่น้ำเกลือซะก่อนจั่งไปล้างใหม่ แช่ไว้สักครู่ 10 นาที หรือ 15 นาที แบ่งให้น้าสาวนำพี่น้องเอ้ย เหลือๆ ส่ำนี้ละ แบ่งกันเนาะ แบ่งกันกิน ป้าแอมก็สิลวกผัก ลวกดอกกระเจียวเนาะค่ะพี่น้อง บาดนี้ ลวกผักหวานป่าก่อน เดี๋ยวจะลวกดอกกระเจียวทีหลังนะคะ เดี๋ยวป้าแอมจะต้องทำอีกหลายอย่างพี่น้อง ป้าแอมจะไปเด็ดปีกแมงก่อนพี่น้อง ไปดูก่อนเขาเด็ดปีกแมงให้ป้าแอมอยู่ เดี๋ยวป้าแอมล้างเสร็จป้าแอมก็จะเอาไปทอดนะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่นี่ ตัวเมียนะจ๊ะ นี่ตัวเมีย ไข่เต็มท้องพี่น้องเอ๋ย ไข่เต็มท้อง แต่ละสิแซ่บพี่น้องเอ๋ย ทอดเสร็จแล้วน่ากินไหมคะ น่ากินมากเลยจ้า เนี่ยดูสิพี่น้อง เดี๋ยวป้าแอมก็จะโรยผงปรุงรสลงไปนะคะ โรยรสดีลงไป โอ้ย เลียมือวาบๆ พี่น้องเอ้ย อันนี้เมนู แมงกอกทอดกระเทียมนะจ๊ะพี่น้องจ๋า แมงกอกทอดกระเทียม แมงกอกทอดกระเทียม เมนูที่แรกที่เดียวคือของป้าแอมนะจ๊ะ <laughs> ต่อไปก็จะเป็นน้ำพริกแมงกอก เรามาดูกันนะพี่น้อง ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย มีแต่แนวแซ่บๆ กินกับลวกผักป้าแอม น้ำพริกแมงกอกนะคะ ป่นแมงกอกเนาะ บ้านเฮาเอิ้นว่าแจ่วแมงกอกเนี่ย ป้าแอมใส่พริกเม็ดหนึ่ง <laughs> 2 เม็ด เดี๋ยวยายสิเผ็ด เดี๋ยวป้าแอมสิตำใส่นำหลัง เนี่ย มาดูกันนะคะ เราจะเอาแมงกอกตัวผู้มาทำน้ำพริกนะคะพี่น้อง ส่วนแมงกอกตัวเมียเราก็ทำแมงกอกทอดกระเทียมไปแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋า การทำน้ำพริกแมงกอกนะคะ แล้วก็แจ่วธรรมดานี่แหละค่ะพี่น้อง ใส่ปลาแดก ใส่ผงชูรส ใส่น้ำปลา ใส่ผักหอม ใส่กระเทียมลงไปเนาะพี่น้องเนาะ ปรุงตามใจชอบจ้า เลือกตัวไข่ๆ ไว้ให้คุณแม่ คุณแม่บ่มีฟันปานใดเนาะจ้ะเนาะ
อันนี้ให้ยายมี
เดี๋ยวมาดูพาข้าวอีสานนะคะ พาข้าวอีสานป้าแอมเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ลวกผักกระเจียวนะคะ ลวกดอกกระเจียว แมงกอกทอดกระเทียมพี่น้อง แจ่วแมงกอกจ้ะพี่น้อง น้ำพริกแมงกอกป้าแอมน่าอร่อยไหมคะพี่น้อง แซ่บแซ่บเด้อค่ะเด้อ เลียมือวาบวาบพุ้นละบาดนี้ เห็นไหมคะพี่น้อง แค่นี้ล่ะค่ะ อาหารบ้านนอกนะคะ เมนูอาหารอีสานแซ่บๆ ของป้าแอมวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามากินด้วยกันนะคะพี่น้องค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้ป้าแอมด้วยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ